สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ที่สวยๆเหมาะๆที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สุพรรณบุรีแปลงนี้เนื้อที่สองไร่ค่ะกำลังเหมาะเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปลูกบ้านทำไร่ทำสวนเหมาะมากๆค่ะ หรือท่านต้องการทำคาเฟ่เป็นบ้านพักส่วนตัว อากาศดีมากๆค่ะ มีประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะ ที่แปลงนี้ติดถนนเลยนะคะ สี่เหลี่ยมเลยค่ะ หากใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ที่แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะกำลังสวยงามมากค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการติดตาม ที่สวยๆแปลงต่อไป ที่เราจะนำเสนอให้แก่ท่านนะคะ ที่แปลงนี้นะคะเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ หากโอนได้ทันทีเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ